I'm at a payphone. The sun goes down, the stars come out. Where have the times gone? My universe will never be the same.
Pop Danthology.
โอเคครับผมก็วันนี้นะจะมาแจก ซอสนะครับผม อ่าฮะผม เป็นไอดีเถื่อนนะครับผม ซอสนี่เออ ก็แต่งมาเองนะครับ อาจจะ เอ้ยพิมพ์ผิดแล้ววะครับ เฮ้ยผมพิมพ์ผิด เขาแพ้ผมอันนี้ นี่นะฮะ นี่นะผมดาบเหล็กจะเป็นแบบนี้นะผม ซึ่งถามว่าทำไมสั้นนะผมส่วนตัวชอบอาจจะแหลกนิดหนึ่งส่วนตัวชอบมีสั้นนะผม นี่นะ นี่ก็คือดาบไม้นะ ดาบเหล็กแต่หินก็เริ่มยาวมาหน่อยละ ดาบเพชรก็ประมาณนี้ครับส่วนดาบทองไม่เป็นแบบนี้ <laughs> วาดผิด <laughs> โอเคเดี๋ยวแก้ให้นะผมก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค ก็ธนูนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะ สังเกตเส้นนะครับผมเส้นตรงที่แบบ ตรงที่จะยืดนะ มันจะเป็นสีแดงสีเทาแล้วก็สีแดงอีกทีนะ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไปทำไม ความจริงวาดผิดนั่นแหละ <laughs> โอเค ก็ พวกอาวุธนะผมมีแต่เปลี่ยนแปลงแต่อาวุธนะพวกขวานนะ ขวานนี่ นี่นะฮะ นี่นะผมขวานจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะฮะ อ่าฮะ แบบนี้นะครับผม โอเค ก็เหล็กจะเป็นแบบ นี้ ประมาณนี้แหละ เออไม่มีอะไรมาก อาหารก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมก็ ไม่ใส่นะครับไม่ใส่ผมเล่นแบบไม่ใส่นะ ลอง เพชร คล้ายๆใครทำเฟซบุ๊กยัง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 ไม่ใช่ตอนนี้ คล้ายๆพี่ซีโร่นะครับผมความจริงก็ไปเอาของพี่ซีโร่มานิดนึงนะครับผมเพราะว่าคลิป อันนี้เออวาดเองนะครับผมพวกดาบพวกนี้นะครับแต่พวก pickaxe ผมก็วาดเองนะ ใช่ปะวะ <laughs> โอเค นี่นะฮะ อันนี้ปกติเลยไม่มีอะไรเลยนะฮะ อันนี้ก็วาดนิดนึง นี่ก็ไม้ ก็เหล็ก โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เนี่ยมันก็เชิงเชิงของพี่ซีโร่นะเนี่ย มันก็เชิงเชิงของพี่ซีโร่นะครับผม นี่นะฮะ ก็ขุดบล็อกก็เป็นแบบนี้นะ โอเค ก็คงรู้ดีกันแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วผม นี่เบ็ดก็ หน้าห้าก็นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ อันนะ เอ่อ ประมาณนี้นะฮะ โอเค โอเคผมใครชอบกดไลค์นะผม ชอบกดไลค์เหรอพูดผิด โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับผม บายจ้า ไปแล้ว บาย